เอาเลยนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับอยู่ผมZEKKERในคลิปนี้นะครับกลับกันมาอยู่กันในเกม Bloxfruits กันอีกแล้วซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาทำเทควันโดสายดำ หรือว่า quest dojo trainer นั่นเองทุกคน ซึ่งภารกิจสุดท้ายของเราที่ยังเหลืออยู่นะครับก็คือการตามหาเกาะ Volcano Island หรือว่ามันชื่ออะไรสักอย่างนะครับต้องอ่านยากซะเหลือเกินคลิปนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับโอเคก่อนอื่นนะครับทุกคนตอนนี้มันกระตุกกระตุกนิดนึงนะเราก็มากันที่โดโจเทรเฮ้ย อะไรอะ dojo trainer นะครับ ไปที่ สายดำนะครับ ตอนนี้ได้รับ quest มาเรียบร้อยแล้ว ภารกิจก็คือให้เราตามหาเกาะภูเขาไฟนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาโซโล่เกาะภูเขาไฟกันนะ โอเค ก่อนอื่นที่ทุกคนจะหาเกาะภูเขาไฟให้เจอนะครับ ทุกคนต้องมาที่ Dragon Hunter นะครับ ไป craft เป็นเฮ้ย เราสามารถ craft อันนี้ได้แล้วนี่หว่าโอ้ เดี๋ยวผมต้องตามหานี่ด้วยนะครับ ต้องหาของมา craft ปืนแล้วก็ดาบใช่ไหม โอเค ทุกคนต้องมา craft อันนี้นะครับ เป็น Volcanic Magnet นะครับ ผมจะทำการ craft มาเลย เอามาอันนึงก่อนนะครับ ซึ่งผมว่ามันจะช่วยเราในการหาเกาะให้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ส่วนวิธีหาเกาะนะครับ ให้ทุกคนมุ่งหน้าไปที่ โซน 6 หรือว่าโซนที่อันตรายที่สุดนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมขออนุญาตแวะตีนี่นิดนึง อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้วเหรอ M1 เลยแล้วกันนะครับ ไปละ M1 เลยน้อง ขออนุญาตแจมนะครับ มาดิ ปึ๊บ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  เผา V4 เลยครับ ให้มันลุมอ่ะ ลุมหัว ลุม M1 เลยแล้วกัน มาครับ มาครับ ได้เล่นดี ได้เล่นดีเนี่ย sniper ฝันดีครับ ฝันดีครับ แตกหนึ่ง เอ้ย อย่าลุมดิครับ อย่าลุมดิ 10M อ่ะ เชี่ย 10M โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ไปเราออกเดินทางกันนะครับ Let's go ไปด้วยเรือมิราเคิลนะครับ Let's go เราเดินทางไปที่โซน 6 ก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะเจอไวหรือเปล่านะทุกคน ซึ่ง status ที่ผมจะอัพก็ เป็นระยะประชิดนะครับ แล้วก็ป้องกันแล้วก็ เป็นผลปีศาจนะ ส่วนเซตข้างล่างผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับ มาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า Let's go เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลที่ 6 ครับผม จะเจอไวหรือเปล่า ขี่ชิวๆไปเลยนะครับ 4,000 เมตรละ ก็ขี่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอนะครับ ถ้าตายก็เดี๋ยวค่อยขี่มาใหม่ สบายๆ ชิวๆนะครับ ไม่ต้องกดดัน ทะเลคลั่งด้วย โอ้ เจอแล้วนะครับ เจอตรงที่ประมาณ 10,000 พอดี <laughs> นี่ เห็นไหม Let's go ดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ First time first time อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ผมบอกเลย ครั้งแรกที่เจอกรอบแบบนี้เลย มาครับ พร้อมไหม พร้อมไหม จึ๊บ let's go ครับ ไหน จึ๊บ มันไม่ขึ้นแฮะ โอเคเลยเลยครับ เอาเน็ต โอเค โอ้โหโคตรแรง ตืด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  นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชิวๆครับยังชิวอยู่ ปึ๊บ ฮึบโอเคครับ ใจเย็นโอ้ยผ่านผ่านผ่านทุกคน ชุบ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  โอ้ ตื่นเต้นนะครับ Let's go yes วู้ครั้งเดียวผ่านนะครับครั้งเดียวผ่าน โอ้โหที่ผมเงียบไม่ใช่เลยนะครับตื่นเต้นนะครับ สุดยอดเลย เฮ้ยมัน ไม่มีไข่เหรอ มันไม่มีไข่ Jesus มีแค่กระดูกนะครับ โอเคไม่เป็นไรผม ตื่นเต้นมากนะครับเมื่อกี้ ต้องขออภัยด้วย นิ่งเลยเมื่อกี้ โอเคถือว่าวันนี้ผมผ่านภารกิจแล้วนะครับสำหรับการ จัดการดันคนเดียวนะ ดัน Volcano Island นะครับ ผมขอเรียกวันนี้แล้วกัน <laughs> มันง่ายดี โอเคก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับได้กระดูกมา5ชิ้น อยู่ไหนวะ นี่กระดูก5ชิ้นนะครับตอนนี้มันยังไม่มีไข่มังกรตกนะ ดูครับไม่มีนะไม่มี โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ ไฮดราก่อนนะครับ เกาะไฮดรา ก็ถือว่าพอไหวนะครับเซตเมื่อกี้ แต่ว่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไปขึ้นไปส่ง quest กันนะครับ ทำการส่ง quest กับ dojo trainer ครับทุกคน เรียบร้อย แค่นี้นะครับ ผมก็ได้สายดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ชึบชึบอยู่ไหนวะ นี่สายดำนะครับ โอเค ตอนนี้มันน่าจะปลดล็อกภารกิจสำหรับการทำเผ่ามังกรแล้วนะครับ มาที่ Dragon Wizard นะ แล้วก็ Dragon Teacher Teacher อะไรไป Would you like learn Dragon Teacher อะไรนี่เนี่ย กดไปนะครับ กด learn ไปตอนนี้ คุณได้เรียนรู้อันนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณต้องไปหา Dragon Egg นะครับ ไอ้สัตว์เอ้ยว่าแล้ว ถือว่ากล้ามากนะ ถือว่ากล้ามากนะ ที่มาตรงนี้ ไอ้นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ในที่สุดเราก็สามารถโซโล่เกาะภูเขาไฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนภารกิจต่อไปก็คือการทำเผ่ามังกร V4 นั่นเองทุกคน แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับสายดำของเราแล้ว เดี๋ยวเราไปหาไข่ใน EP หน้ากันครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย บาย